มองทีไรก็น่ารักทุกทีสำหรับสาวสวยคนนี้ น้องแก้มศุภิสรา สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ และวันนี้ก็มีข่าวดีล่าสุดของน้องแก้มมาแจ้ง FC แฟนคลับให้ได้ทราบกันทั่วถึงกันนะครับ หลังจากขึ้นเวทีคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ที่สุดของสามหนุ่ม RSF ไรอัลซันฟอร์ม ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ของสามหนุ่ม RSF ไรอัลซันฟอร์ม และยังประทับใจผู้ที่ได้เข้าไปชมมากที่สุดเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม น้องแก้มได้ประกาศข่าวดีบนเวทีคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ให้กับ FC แฟนคลับที่เฝ้าติดตามผลงานของน้องแก้มอยู่ในตอนนี้นะครับ ซึ่งต้นสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ด ได้ประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งกับผลงานเพลงแรก ซิงเกิลเพลงแรกของน้องแก้มศุภิสรา ที่มาในเพลง 6 ชั่วโมงที่ไม่ได้นอนกับหมอนใบนั้น และคุณผู้ชมนะครับ สามารถรับชมพร้อมกันในวันที่ 11 มิถุนายน เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ที่ช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ด ติดตามผลงานของน้องแก้มและเป็นกำลังใจได้เลยนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP 198 สวัสดีครับ